อันนี้คือน้ำพริกปลาป่นนะทุกคน น้ำพริกปลาป่นเราชอบกินมาก ชอบมากินแบบว่าเอาโรยกับข้าวสวยร้อนๆนะทุกคน เคยกินว่าอร่อยมากเลยนะ เดี๋ยวดูเจ้านี้ก่อนว่าจะอร่อยไหม นี่มันก็จะมาแบบปลาป่นแบบเป็นผงๆนะ ชิมกัน อันนี้ออกเค็มนิดนึงทุกคน เค็มๆ กลิ่นปลาชัด แต่กลิ่นน้ำพริกไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ กลิ่นน้ำพริกไม่ค่อยชัดนะสำหรับเรา แต่เผ็ดนะ มีความเผ็ดพริก แต่ว่ามันไม่ได้แบบมีกลิ่นเครื่องพริกเยอะ แต่มีกลิ่นปลาเยอะ แต่ก็อร่อยนะ อร่อยดี ออกเค็มๆอ่ะทุกคนอันเนี้ย แต่ว่าถ้าถามว่าน้ำพริกหมูฝอยกับน้ำพริกปลาป่นอันไหนอร่อยกว่ากัน เราชอบหมูฝอยมากกว่า